ในฐานะหนูเป็นน้องคนหนึ่งอะไรเงี้ยหนูมองว่า
ค่ะ
จะรื้อหรือว่าไม่รื้อคดีหนูว่าให้ทางกฎหมายเขาแบบเคาะมาเองดีกว่าคือถ้าจะให้ถามเรื่องกระบวนการกฎหมายว่าควรรื้อหรือไม่รื้ออะไรเงี้ยหนูว่า กฎหมาย เขาตัดสินเองได้ถ้าสมควรรื้อก็ ให้เป็นไปตามกฎหมายกระบวนการยุติธรรมทุกๆอย่างก็ให้เป็นไปตามกระบวนการได้เลยค่ะและแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ควรรื้อก็แล้วแต่การพิจารณาของ เจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่าย อย่างนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าให้ เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกฎหมายเนาะอย่างเวลาที่ผ่านมา2 ปีกว่า โมแค่ คิดแค่อย่างเดียวเลยว่า ขอให้มันยุติธรรมที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรก็ได้ให้มันยุติธรรมแค่นั้นก็พอ
อย่างช่วงหนึ่งมันเงียบหายไปกับเรื่องนี้ โมเองรู้สึกยังไงกับมันบ้างมันยังคงมีสิ่งที่เคลือบแคลงใจโมอยู่ไหมหรือว่า
ที่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ข่าวหายไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
โมพูดจริงๆจากใจนะโมไม่ได้สนใจว่าแบบจะหายหรือจะอยู่หรือจะอะไรยังไงคือ2 ปีกว่าๆที่ผ่านมา ทุกๆเดือนอะโมไปหาเขาที่คริสตจักร ไปหาไปไหว้ ตามเทศกาลเรารู้อยู่แล้วว่าพี่ชอบเทศกาลไหนคริสต์มาสวาเลนไทน์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็เพิ่งฝากทำบุญทำมิสซาให้พี่ แล้วก็เดี๋ยวจะสร้าง หลังคาตรงบันไดที่คริสตจักรให้อะไรเงี้ยคือ โมก็ทำแบบนี้ให้เขาตลอด ไม่ว่าจะเป็นพิธีทางศาสนาใดก็ตามต่อให้โมเป็นพุทธโมก็ทำให้พี่เขาอะไรเงี้ย
สิ่งที่เวลาไปหาแล้วเราพูดคุยกับเขากับพี่เขาคือ
ตลอด เหมือนหนูไปนั่งบ่นได้เลยคือตรงนั้นมันจะมีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรเงี้ย วันไหนที่เดือนไหนถ้าไปบ่อย ก็จะไปนั่งบ่นให้ฟังว่า ตอนนี้เป็นอย่างนี้ตอนนี้อย่างนี้ก็จะมีตุ๊กตาเล็กๆตัวน้อยๆอะไรเงี้ยไปฝากรู้ว่าเขาชอบอะไรเงี้ย
อะไรทำให้เรารู้สึกว่ายังคงต้องไปที่ที่นั้นอยู่เสมอ
หนูจะไปตลอดทั้งชีวิตหนูเนี่ยแหละหนูไปหาเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยยกเว้นว่าบางเดือนที่เราติดงานมันไม่ว่างจริงหนูก็จะลงรูปอื่นอะไรเงี้ย
มันทำให้โมเองได้อะไรกลับมาหรือว่าเรารู้สึกยังไงกับการไปตรงนั้น
หนูแค่รู้สึกว่า คิดถึงแล้วก็ไปหาแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่ไปหาทุกวันที่24จะไปตรงนั้น ไปให้อาหารน้องหมาน้องแมวอะไรของโมไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนชาวเน็ตเขาก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบมีคน มีกระแสขึ้นมาอยากว่ารู้ความจริงแตงโมอะไรอย่างคนรอบข้ มีการคุยกันไหมว่าเอ้ยดีจังเลยที่แบบหมายถึงว่า
มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะไร
กระแสมันกลับมาอีก
คือจริงๆก็ให้มันยุติธรรมที่สุดอะค่ะหนูได้หมดอะไรก็ได้แต่ขอให้ยุติธรรมกับทุกฝ่ายไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะให้มันออกมายุติธรรมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเอาความรู้สึกตอนนี้มันก็เหมือนย้อนกลับไปจุดเดิม เหมือนย้อนกลับไปจุดเดิมจริงๆอ่ะหนูเลือกที่จะไม่ เลือกที่จะไม่พูดกับใครเลยเพราะว่าเอาจริงมันรู้สึกตลอดเวลาแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกตลอดเวลาของโมนี่คือความรู้สึกไหนคะ
เรายังเสียใจอยู่ตลอดเวลา ต่อให้ จะมีต่อให้จะแบบโมรู้ยังอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอ๋อ ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ทุกอย่างก็ เก็บไว้ในใจเราดีกว่า
ทุกวันนี้เราก็ยังคิดถึงพี่เราทุกวัน
ทุกวันก็คิดถึงแหละเวลาไปที่ไหนเจออะไรก็ เวลาไปกับฮิปโปไปกับอุ้ยไปกับพุดเดิ้ลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ คิดถึงนางเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกเดือนนะโมไปตรงนั้นอยู่แล้ว ค่ะ
ได้เห็นกระแสในโซเชียลไหมคะว่าแบบมีแบบชาวเน็ตหลายคนคือแบบว่าอยากแบบเหมือน cheer up แบบอยากให้ความจริงปรากฏแบบเป็นคน
หาหลักฐานช่วย
อยากให้
เห็น
ติดตามอยากให้
บ้าง
แตงโมได้รับความยุติธรรมจริงๆสักทีอะไรอย่างเงี้ย
มันแบบ
เห็นค่ะก็ จริงๆหนูก็เหมือนคนทั่วไปอ่ะเราก็อยากให้ความจริง ถ้ามันมีความจริงอะไรนอกเหนือจากนี้เนาะ ก็จริงๆก็ ความจริงก็ออกมาก็ความจริงก็คือความจริงอะค่ะมันก็ต้องยุติธรรมกับใครคนใดคนหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าในแง่ความเชื่อแตงโมเองเคย
เคยฝัน
กับเราบ้างไหม
5 รอบ
5 รอบสิ่งที่เขามาบอกเราคืออะไรครับ
พี่เชื่อไหม ฝันแต่ละครั้งของหนูคือ หนูเห็นพี่หนูจะนั่งอยู่ที่โซฟาบ้างนั่งอยู่ตรงโน้นตรงนี้บ้างแล้วเขาก็จะมายืนยิ้มแบบเหมือนที่เขาชอบยิ้มให้หนูแบบ อย่างเงี้ยแล้วหนูก็แค่ทุกฝันทุกครั้งคือหนูแค่กอดเขา ร้องไห้ดีใจ คิดถึง หนูบอกแค่นี้แล้วเขาเหมือนแบบอะไรของมึงเนี่ยอย่างเงี้ยทุกครั้งเพราะว่าเวลาหนูตอนที่เขายังอยู่อ่ะหนูก็จะอยู่อย่างเงี้ยกับเขาแล้วเขาจะค่อนข้างรำคาญว่าอะไรของมึงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ในฝันก็ยังสวย
โมไม่เคยฝันเห็นเขามาไม่ดีนะคะ สวยเหมือนเดิม
เราเชื่อไหมคะว่าตอนนี้พี่เขาจะมีความสุขดีอยู่ที่ไหนหรือยังไงคะหรือพี่เขายังมีห่วงอะไรอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงหนูก็ไม่รู้หรอกค่ะ เราถ้าถามว่าหนูสามารถรู้ชีวิตหลังความตายได้หนูก็อยากรู้ พี่เขาเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า ในเมื่อเรารู้ไม่ได้ แล้วก็ เราก็เลือกที่จะไปหาเขาตรงนั้นเพราะโมก็เชื่อว่ากระดูกเขาอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็ แล้วโมก็รู้ว่าเขาชอบที่ที่มันสงบสงบอะตรงนั้นมันสงบจริงๆนะพี่ แบบ ใครว่างๆลองไปดูมันสงบมากอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนมีผู้ใหญ่ในทางข่าวในทางทนายความเขาก็บอกว่าวิญญาณของแตงโมยังไม่ไปไหนรอที่จะให้ความจริงปรากฏเราเชื่อว่า
ใครนะใคร
ผู้ใหญ่ ทางข่าวแล้วก็ทนายความที่เป็นผู้ใหญ่เขาออกมา
ต่าง ทนายต่างๆหรือว่า
จริงๆจริงๆปล่อยพี่เขาเถอะอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปแบบ อุ๊ยเขายังห่วงอุ๊ยเขายังอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือความเชื่อแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะ เราแค่รู้สึกว่า อะไรก็ได้ให้มันสวยที่สุดสำหรับเขา ก็พอแล้วอย่าไปดึงหรืออย่าไปล้างอะไรไว้เลยค่ะ แค่นี้ก็ ทุกคน มันก็เสียใจมากพอแล้วนะ อย่าไปดึงไปล้างอะไรขนาดนั้นเลยค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดหลังจากนี้อาจจะมี
จริงๆสิ่งที่เป็นไปได้นะตอนนี้คือรอกระบวนการยุติธรรม มันทำอะไรไม่ได้แล้วนอกเหนือจากนี้ ต่อให้จะไปแบบพูดอะไรก็แล้วแต่มันรอกระบวนการกฎหมายอย่างเดียวเลยค่ะ
ถ้าเกิด
แต่ในใจเราก็ยังหวังที่อยากจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะเรื่องแบบความจริงอะไรเงี้ย
ก็ค่ะหวังเหมือนกัน หวังว่ามันจะออกมา ยุติธรรมที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เราก็เห็นแหละทุกคนโชว์นู่นโชว์นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ หนูก็เห็นแล้วหนูก็ผ่านๆไปอ่ะ เหมือนหนูเริ่มปล่อยวางกับทุกอย่างเหมือน วันหนึ่งพอเรารู้เราหายสงสัยหนูก็จบแค่นั้นเองไม่ได้เอาไปทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีใครหรือว่าคนที่เขาอยากจะรื้อเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งมาพูดคุยกับโมใช่ไหมครับ
มาพูดคุยกับ
ไม่มีนะคะแต่ว่า คืออย่างที่หนูบอกอะ ก่อนหน้านี้หนูสงสัยอะไรอะ หนูก็จางแจ้งหมดแล้วอย่างนี้ดีกว่าหนูก็จางแจ้ง ในความรู้สึกของหนูในความรู้สึกของเพื่อนๆทุกคนในกลุ่มก็จะมีแค่ฮิปโปอุ้ยแอนนาหรืออะไรอย่างนี้นะ แต่คนอื่นเรา ไม่พูดถึงละกันอะไรเงี้ยหนูแค่รู้สึกว่า เราหายสงสัยละ จบละเข้าใจละ ต่อไปนี้ใครจะทำอะไรก็ให้เป็นสิทธิ์ของคนคนนั้นไป แต่ละหน้าที่แต่ละหน่วยงานหนูว่าความสุจริตมันยังมีอะค่ะ ขอให้ยุติธรรมที่สุดเท่าที่จะ ยุติธรรมได้หนูขอแค่นี้เลยให้มันยุติธรรม
หลายหลายคนก็ในอินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรต่างๆบอกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมออะไรอย่างเงี้ยเรา
10 ปีก็ไม่สายค่ะพี่ กี่ปีก็ไม่สาย มันยุติธรรมเสมอมัน รอชาตินี้แหละพี่ <laughs> ก็
โมคะ ไม่ว่าใครจะเป็นคนรื้อคดีของแตงโมขึ้นมาใหม่ก็จะโดน ทางอำนาจ แบบโทรมาข่มขู่อะไรเงี้ยว่าแบบห้ามยุ่งคดีนี้อะไรเงี้ยทางโมมองว่ายังไงบ้าง
จริงๆหนูแบ่งเป็น2 point นะคะ คนที่ต้องการจะทวงความยุติธรรมหรือรื้อคดีขอบคุณค่ะ หนูขอบคุณค่ะ ส่วนอีก point หนึ่งขออนุญาตไม่พูดถึงแต่ว่า หนูเชื่อว่าความถูกต้องมันมีเสมอ ต่อให้จะเป็นการข่มขู่หรือว่าใดๆที่ถามมาเนอะมันก็ หนูก็เชื่อว่าความถูกต้องมันก็มีกฎแห่งกรรมมันก็ยังมี ความยุติธรรมก็ยังมี ช้าเร็วก็ต้อง ก็ใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแค่นั้น